สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ การดูแลสุขภาพปากและฟัน ปัจจุบันได้รับความนิยมจนกลายเป็นแฟชั่นการจัดฟัน ซึ่งมาพร้อมกับอันตรายที่หลายท่านยังไม่ทราบครับ
การจัดฟันแฟชั่นไม่ใช่การรักษาทางทันตกรรม แต่เป็นความพยายามใส่เครื่องมือเข้าไปในช่องปาก เพื่อเลียนแบบการจัดฟันที่ทันตแพทย์ใช้ในการรักษาผู้ป่วย โดยบุคคลซึ่งไม่ใช่ทันตแพทย์ จะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพช่องปากและฟันตามมาได้ครับ ลักษณะการจัดฟันแฟชั่นที่พบโดยทั่วไป มีหลายลักษณะ เช่น การนำลวดเส้นเล็กๆ แล้วร้อยลูกปัดสีต่างๆ หรือใช้เครื่องมือที่เป็นโลหะรูปสี่เหลี่ยม ติดแน่นลงไปบนตัวฟัน แล้วใส่ลวดและคล้องยางที่มีสีสันต่างๆ ลงไป หรือใช้เครื่องมือชนิดถอดได้ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเครื่องมือคงสภาพฟัน ที่ทันตแพทย์ใช้ภายหลังการจัดฟันสำหรับอันตรายที่เกิดจากการจัดฟันแฟชั่น เกิดขึ้นได้จากหลาย ๆ ส่วน เช่น อันตรายจากเครื่องมือที่ไม่สะอาดเพียงพอทำให้มีโอกาสได้รับเชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย เช่น ไวรัสตับอักเสบ หรือวัณโรค อันตรายจากวัสดุที่ใช้จัดฟันแฟชั่น เครื่องมือจัดฟันแฟชั่นที่มีคุณภาพต่ำ มักปนเปื้อนสารเคมีรุนแรง เช่น สารตะกั่ว สารปรอท สารหนู ซึ่งหากสะสมในร่างกายมาก จะก่อให้เกิดอันตรายได้ และที่สำคัญคืออันตรายที่เกิดต่อฟัน และเนื้อเยื่อในช่องปาก โดยเฉพาะลวดที่ใส่เข้าไปในช่องปาก หากทำการปรับแต่งโดยผู้ที่ไม่มีความรู้ จะทำให้ฟันเคลื่อนผิดตำแหน่ง ฟันเรียงตัวไม่เป็นระเบียบ มีอาการปวดฟันมาก หรือมีฟันตาย หรือมีการละลายตัวของรากฟัน จนอาจทำให้ต้องถอนฟันซี่นั้นออกไปได้ครับ นอกจากนี้เครื่องมือจัดฟันแฟชั่น ยังอาจทำให้เกิดการบาดของกระพุ้งแก้ม จนกลายเป็นแผลเรื้อรัง และเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งในช่องปากได้ อีกทั้งเครื่องมือยังขัดขวางการทำความสะอาดในช่องปากทำให้เกิดเหงือกอักเสบหรือฟันผุ และเครื่องมือยังมีโอกาสหลุดลงคอหรือหลอดลมทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
ในช่วงดูแลห่วงใยใส่ใจสุขภาพ มีข้อควรรู้สำหรับการจัดฟันโดยทันตแพทย์มาฝากกันครับ
การจัดฟันเป็นการรักษาทางทันตกรรม เพื่อแก้ไขความผิดปกติของการเรียงตัวของฟัน เช่น ฟันซ้อน ฟันเก ฟันห่าง ซึ่งมีผลต่อการบดเคี้ยวอาหาร สุขภาพของช่องปาก รวมถึงความสวยงามของใบหน้าที่ดีขึ้น ผู้ให้การรักษาควรเป็นทันตแพทย์จัดฟันจึงจะปลอดภัยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน